สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาจับเขียดอิโม้ครับผม กับสูตรไต่เขียดครับ เขียดแล้งครับพี่น้อง อ้าว ไปแล้วครับพี่น้อง หาอยู่หากินกับรุ่งอุบลคนอีสาน100%เนาะครับมื้อนี้ หลังจากที่บ่ค่อยได้มีเวลาหาอยู่หากินครับ มาครับพี่น้อง ไต่เขียดนำกันครับ นี่ครับ นี่ครับ เขียดอิโม้ครับผม เราก็จะส่องซ้ายส่องขวาเลยพี่น้องเด้อ ตามมุมตามแจคันคูนาครับ สมุนก็นำลงมานำครับ แมงเข้าตาแล้วพี่น้อง ไปครับ การหาอยู่หากินครับ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ สิได้พอแจ่วบ่ครับ อากาศก็สิเป็นฮ้อนๆ อ้าวๆ นะครับ ครับ เห็นแล้วครับ ตาเขานี่จะเป็นแบบแวว ออกสีเหลืองๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ประสบการณ์นำนะพี่น้อง ประสบการณ์ในการหาอยู่หากินนำครับ ตาเขียดนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นครับ ตาเขียดตากบ คือบ่มื้อนี้ สิได้ตำแจ่วบ่ครับ การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นอีกแล้วครับ หอบ ครับ สูตรการหากินครับพี่น้อง ตาก็เป็นใสๆ เหลื่อมๆ จะเป็นตาแมงมุมเด้อพี่น้องเด้อ คันตาเขียดอิโม้นี่ก็สิออกแบบเหลืองๆ ใสๆ ครับ เป็นจะบ่สะท้อนแสงแฮงครับ จะเป็นแววเหลืองๆ ใสๆ เศร้าๆ ไปครับ ครับ แป๊บ สิได้พอตำน้ำพริกบ่ แจ่วเขียดโม้เนาะพี่น้องเนาะ มือดำมาได้พี่น้อง บางหันเพิ่นเผาอันเฟืองตอซังข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมการเฮ็ดนาครับ คันเฮาเห็นแล้วเฮาก็ต้องเล็งเป้าหมายไว้ดีๆ ครับ พลาดนิดเดียวเสียเด้พี่น้อง ครับ โอ้ แม่ไข่เด้ครับ ตรงงามเลย โอ้ เห็นอีกแล้วครับ เล็งไว้ พลาดน้อยเดียวบ่ได้เด้พี่น้อง ตานี่ห้ามละเลยครับ นี่ครับ อู้ แต่แม่งามๆ เลยพี่น้อง การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เดินทางไปไสมาไสก็ลำบากครับ ต้องหาอยู่หากินกับท่งกับนาอย่างเดียวครับ รุ่งอุบลก็กับทีมงานก็พลาดนะครับ <laughs> น้องบางคนก็สองซีซั่นนะครับ รุ่งอุบลได้นำเขาซีซั่นหนึ่งครับ เดี๋ยวสิคุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องนะพี่น้อง นี่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ แนวเฮาเป็นก็ดูแลกัน แต่ช่วงนี้ก็ดีแน่ครับ มันเชื้อมันบ่ค่อยแฮง เป็นแล้วก็ติดต่อตรวจอยู่โรงพยาบาลนะครับ ขอยามากินรักษาอยู่บ้านได้ครับ อาการบ่รุนแรงนะพี่น้องเนาะ ไปครับ เห็นนะครับ มันมานนำกันครับพี่น้อง แจ่วเขียดอิโม้นี่แซ่บคัก ใส่เนาะ ลง โอ้ นี่ดิ กลมกลืนแท้เด้พี่น้อง พรางโตกลมกลืนหมด โอ้ย ไกลอะเนาะ โอ้ย เห็นเฮาก็ต้องจับตาไว้ครับ นั่น แวบลงไป อย่าให้เสีย เฮาต้องจำหมายไว้ว่าเพิ่นอยู่ตำแหน่งไหนเด้อพี่น้องเด้อ ตรงซื่อ พี่น้อง ประสบการณ์ล้วนๆ ครับ ก็จะเป็นตอซังข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หรือตอเฟืองตอฟางครับ แล้วแต่สิเอิ้นกันครับ แต่ละพื้นที่ บ้านรุ่งอุบลนี่สิเอิ้นตอเฟืองครับ โอ้ นกก็บินขึ้นครับ นกจิบเฟือง ก็สิส่องไปเรื่อยพี่น้อง นำส้งคันคูนาแหน่ นำกลางไฮ่นาแหน่ครับ คันเห็นนี่ตาเพิ่นสิออกเหลืองๆ เหลืองๆ เป็นมุ่นกลมๆ หมดแล้วพี่น้อง ครับ เห็นนี่ก็ครับ ลงฮูปูซะเนาะ อ้าว เต้นนะพี่น้อง ทันบ่ทันบ่บุนี่ ทันบ่ทันบ่ ไปครับ สมุนกระแดนกวนนำหลังดีครับ เต้นลงนี่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ โอ้ เห็นอยู่พี่น้อง อู้ อู้ ไปละ เฮง เห็นไหม อยู่ไหนล่ะ ใต้กระยำนะ ทันอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง ส่องต่อไป โอ้ เห็นอีกแล้วครับ เฟืองอาจสิสูงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเห็นยากแหน่ครับ คันมันเผาก็สิเห็นง่าย นี่ครับ ต้องย่างวนรอบๆ เบิ่ง เห็นนี่แหละครับ ย่างวนรอบๆ เบิ่งครับพี่น้อง ไต่ใจเย็นๆ ครับ เก็บทีละโต เดี๋ยวอะได้หลายเองครับ กล้องสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อดทนเบิ่งเอาครับ นี่ครับ เป็นวิชาชีพการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ สู้ชีวิตกับความลำบากครับ หาเพื่อสิได้บ่ได้ซื้อกินหลายเนาะพี่น้อง ช่วงเฮาบ่ค่อยมีการมีงาน ว่างเว้นจากการจากงานก็ลงมาหาไต่ครับ ไปครับ เรื่อยๆ ครับ พี่น้องมันก็ลงมาส่องคือกันครับ หลายคนอยู่ มาแล้วพี่น้อง เต้นครับ เป็นกูนาเพิ่น เอ้า สิทันบ่เนาะ พุ้น เต้นขึ้นแล้วพี่น้อง เต้นขึ้นแล้วครับ เอ้า บ่ทันแล้วพี่น้อง เต้นไปละ ตัวหนึ่ง จะทันบ่ คันหมอบลงนี่มีสิทธิ์จับครับ แต่คันเต้นกลับนี่บ่มีสิทธิ์ หมอบ เต้นนะพี่น้อง โอ้ย บ่ทัน ลูกชายก็ซอยจับ เอาโพโล ไปครับพี่น้อง ก่อนจะอัดคลิปก็ได้พอประมาณแน่ละครับ เห็นนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าสิทันบ่ทัน อยู่ไกลคันคูนานะพี่น้อง เพิ่นเห็นไฟแล้วเพิ่นก็สิเต้นข้าม อ้อ ทันอยู่ครับ ไปครับ แมงเข้าตานำ ตัวใหญ่ได้เข้าตา เจอแล้วพี่น้อง แมงเข้าตา ปกติครับ ไปครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้เบิ่งอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องตอนนี้ สรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปไต่มาบ่หั่น ครับ ถุงพะแยงเฮา หาอยู่หากินพอได้อยู่พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำพอได้อยู่พอได้กินครับ ครับ มาเดี๋ยวเฮาก็เทใส่ถุงแยงเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งบ่ตายครับ ขังก็บ่ต้องใส่น้ำครับ ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ก็บ่หลายแหน่ แต่ก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ นี่ครับ เขียดอิโม้ล้วนๆ ครับ มันก็เอาขึ้นไปส่งแม่แล้วครับ วันก่อนนี่ ก็ได้หลายเติบครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง การหาอยู่หากินเฮาก็มีมื้อได้มื้อบ่ครับ นี่ก็สิประมาณจักเคิ่งโลได้ครับ ครับพี่น้อง พอได้ตำแจ่วแล้วครับ มื้อนี้อยู่ได้แล้วครับ เก็บผักเก็บหญ้าใกล้บ้านครับ ผักกระถินพืชสวนครัวครับผม ผักริมรั้วมากินครับ นี่ครับ แจ่วกินกับหมากมะระขี้นก ยอดผักไส่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม พบพ้อกันกับการหาอยู่หากินตอนต่อไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ